เนี่ยดูเห็นเห็นเป็นไหมเอาไฟสองเอ็นให้มันหน่อย
ตัว ตัวนี้ในรอบสองเดือนนะครับ
ให้พี่วินหน่อย
ยังไม่รู้เลยคือปลาอะไร
นี่นี่ก็ดึงมาสุดแล้วเนี่ย
แล้วต้องผักบุ้งโยกๆอ่ะ
เดี๋ยวตลบผักบุ้งขึ้นไปเลย นี่เนี่ยเห็นแล้วเนี่ยเห็นเปล่า
พ่อจับเอ็นกันเบน
เดี๋ยวก่อนนี่อย่าเพิ่งไปล้วงมันเดี๋ยวมันก็ตกใจมันก็ กระชากหลุดอีก เนี่ยมันขูดแล้วเนี่ยตอนนี้มันปื๊ดปื๊ดปื๊ดได้เดี๋ยวมันจะขาด เข้ามาเลยเข้าเลยพายเรือมาเลย นั่นไงเห็นตัวแล้วน่ะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นตัวละ
เห็นป่ะพอก็ปึ๊กเดี๋ยวมันก็จะมุด
อันนี้คือวิธีการช้อนแล้วจ้า
อ่าผมจะดึงผมจะอัดอัดขึ้นให้มันลอยน้ำนะช้อนเลยเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ อ้าว โอเคจบ
เรียบร้อยไอ้หยังไปหยัง
สวายเลย
โอ้ย
โอ้โห ได้ด้วยง่าย
โอ้ยสองโลได้เนี่ย
โอ้ยเกินเกินสามโลกว่า
พี่บินพี่บิน พี่บินพายเรือเข้ามานี่
อืม
เขาเรียกว่าการอะไรก็ไม่รู้
ให้ให้พี่ศักดิ์ชัยทางนี้พ่อ
วินยมึงเปิดก็ได้เปิดได้เหรอ
คือปลาเนี่ยมัน
พี่บินอย่าเพิ่ง
อัน
มัน
ปลดเลยพี่บิน
นี้คือปลาแม่น้ำนะครับไม่ใช่ปลาเลี้ยง
แต่ว่าเราดึงขึ้นมาไม่ได้ ก็เลยต้องพายเรือไปแล้วก็ช้อนลูกปลา
ไฟฉายไม่มีใครมีเหรอไม่พกกันจัง
โอ้
ถึงเวลาไม่ใช้
มันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคะ
ก็เสือกกินไม่เป็นเวลาเวลา
ทำกันได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะมันคือปลาอะไรคะ
สวายสองโลกว่า
ปลาปลาสวายสองโลกว่า
สาม